บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีม อัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ถ้าเราจะสังเกตดูให้ดีเกี่ยวกับชีวิตของเราในโลกดุนยานี้ เราจะพบว่า ชีวิตของเราเนี่ยแต่ละวันเนี่ย จะยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยมากมายเหลือเกิน ในแต่ละวันเนี่ยเราลองมาสังเกตดูว่าเราทำอะไรไปบ้าง อันนี้พูดถึงภารกิจของคนทั่วๆไปนะ เพราะว่าคนเคร่งครัดกับศาสนาเนี่ยมันมีน้อยมาก คนเคร่งครัดอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ เขาจะไม่ปล่อยเวลาแห่งชีวิตให้หมดไปโดยไร้ประโยชน์ แต่สำหรับมุสลิมพื้นๆทั่วๆไปในสังคมมุสลิมเนี่ย ถ้าเราสังเกตดูให้ดีเราจะพบว่า ชีวิตของคนเหล่านั้นเนี่ย เกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์นี่มากมายเหลือเกินในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งดูโทรทัศน์ จริงไหมครับพี่น้อง นั่งคุยกันในสิ่งที่ไร้สาระ ฟังเรื่องตลกขบขัน ดูรายการที่มันตลกขบขันคลายเครียด เดินเตร่ อันเนี้ยบางครอบครัวนี่ชอบจริงๆเสาร์อาทิตย์นี่อยู่บ้านไม่ติด ต้องไปห้างเดินเตร่ในห้างเย็นๆไม่ได้ซื้ออะไรหรอกไม่ได้มีความจำเป็นอะไรไปเดินเตร่ในห้าง บางทีไปได้หนังสือบันเทิงหนังสือดาราหนังสือการ์ตูนมาก็มานั่งอ่านต่อที่บ้าน ไปเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่ไร้ประโยชน์นอกบ้านโดยการเดินเตะตามห้างสรรพสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วไปได้หนังสือมามานั่งอ่านสิ่งที่ไร้สาระอีกที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิตอีกนานสองนาน หลังจากนั้นอาจจะกินข้าวกินอาหารเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วเปิดโทรทัศน์ดูต่ออีกพี่น้องดูวิดีโอเล่นเกมเล่นหมากรุก สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องครับ รู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำลายเนียมะอันยิ่งใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบมาให้แก่ชีวิต ท่านนบีบอกว่าเนียมะตาน อาซีมะตาน มีเนียมะที่ยิ่งใหญ่ สองชนิดที่มนุษย์เนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ค่อยจะสนใจทั้งๆที่เป็นเนียมะเป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยบางทีอัลลอฮ์ให้ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนทุกคน ไม่ได้ให้ทุกคน บางคนนี่ไม่มีเลยเวลาแห่งชีวิต มีแต่ความยุ่งมีแต่ความหมกมุ่นมีแต่สิ่งที่มันทำให้เกิดความเครียดในชีวิตไม่มีเวลาเลยแม้ว่าจะพักผ่อนก็อาจจะไม่มีเวลาบางคนเป็นอย่างนั้นเลย แต่บางคนเนี่ยอัลลอฮ์ให้สุขภาพดีแล้วก็เวลาว่างเป็นเนี่ยมะสองชนิดที่มันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต สุขภาพดีมีเวลาว่างโอ้โหถ้าเกิดว่าจะเอาสองสิ่งนี้นะไปทุ่มเททำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันจะได้เยอะมากสุขภาพก็ดีทำความดีได้เยอะเวลาก็มีโอ้โหทุ่มเททำได้สบายเลย แต่ว่าเวลาว่างๆอย่างนี้นะครับผู้ศรัทธาจำนวนมากเหลือเกินในสังคมบ้านเรา ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจกับเวลาว่าง โดยเอาสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องไร้สาระของชีวิตเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์เอามาปฏิบัติกันอย่างมากมาย เราคงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า ดูโทรทัศน์กันเกือบทุกคน ที่นั่งฟังอยู่ตรงเนี้ยถ้าดูรายการทีวีมุสลิมมีแปลกุรอานแปลหะดีษเอาประวัติศาสตร์มาบอกกับพี่น้องแง่คิดจิตสำนึกหลักอะกีดะห์นะครับการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องคุณธรรมแห่งชีวิตทำนองเนี่ยเราฟังฟังฟังแล้วมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยพี่น้อง แต่ถ้าดูโทรทัศน์ในรายการอื่นๆเนี่ยนะที่เป็นตลกขบขันละครน้ำเน่า รายการที่มันไร้สาระสิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็มีเยอะเหมือนกัน ไอ้ช่องที่มันเป็นเรื่องที่ไร้สาระเนี่ยมันมีเป็น อาจจะพูดได้ว่าเป็นหลายๆร้อยช่อง สามร้อยช่องสี่ร้อยช่องมันมีเรื่องไร้สาระทั้งนั้น เรื่องที่จะเป็นกอละลอกอละรอซูลเนี่ยมีแค่ช่องเดียวพี่น้อง นะครับซึ่ง สิ่งนี้นะมันสิ่งหนึ่งที่เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสลัดเอาเรื่องไร้สาระเนี่ยออกแล้วก็ยึดถือไอ้มันมีช่องเดียวนี่แหละ หรือที่เดียวที่ที่สามารถที่จะได้รับรู้ข่าวสารดีๆสำหรับชีวิต ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้า บัญญัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้รู้อัลฮัมดุลิลลาห์เป็นเรื่องที่ดีงามอย่างยิ่ง แต่ว่าเรื่องไร้สาระมันมีเป็นหลายร้อยช่อง แต่ทั่วโลกมีเป็นพันๆช่องหลายพันช่องทีเดียวที่เป็นเรื่องที่ไร้สาระ สิ่งเหล่านี้ผู้ศรัทธาจะต้องเอาสติปัญญามาตรึกตรองดูนะ ต้องตรวจสอบของใครของมันนะพี่น้อง ไม่ใช่ปล่อย แล้วก็เมื่อตรวจสอบของเราเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยต้องขยับไปยังคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุด ลูกๆเราเป็นยังไง ภรรยาเราเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงต้องขยับออกไปให้กับคนที่อยู่รอบข้างเราด้วยที่เป็นเครือญาติ พอเครือญาติอยู่ในทางที่ดีแล้วขยับต่อไปยังเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงานเพื่อนในสังคม ต้องขยับออกไปพี่น้องว่าเราจะทำยังไงให้คนเหล่านั้นเนี่ยถอยห่างถอยห่างออกจากสิ่งที่ไร้สาระถอยห่างออกจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับชีวิต ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดแก่ผู้ศรัทธาให้เกิดจิตสำนึกในหะดีษสั้นๆเอาไว้ดีมาก อันอบีฮุรอยเราะตะ รฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมินฮุสนีอิสลามิลมรอิตัรกุฮูมาลายะนีฮิ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รฎิยัลลอฮุอันฮุได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ส่วนหนึ่งจากความงดงาม และก็ความดีเลิศแห่งอิสลาม อัลลอฮุอักบัรพี่น้องพอแปลแค่ตรงนี้แล้วนะเราขนลุกนบีบอกว่าเป็นส่วนหนึ่ง ที่เป็นความงดงามจริงๆเป็นความสวยหรูเป็นความดีเลิศของศาสนาอิสลาม คืออะไรรู้ไหม ตารกูฮูมาลายานีการละทิ้งหรือตัดขาดกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต สิ่งที่ไร้สาระของชีวิตสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต ละทิ้งไปนี่คือความสวยงามที่สุดของคนที่นับถือศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นพี่น้องเราจึงไม่เห็นนะเพราะผู้ศรัทธาที่มีความเคร่งครัดย่อมเข้าใจหะดีษบทนี้จึงจะไม่เห็นผู้ศรัทธาที่เคร่งครัดเนี่ยนั่งเล่นหมากรุกนั่งเล่นหมากฮอต ไปซื้อเกมมาเล่น ดูภาพยนตร์เรื่องไร้สาระ หรือดูรายการที่ตลกขบขันเราจะไม่เจอคนเหล่านี้ นั่งจ้องจ้องแล้วจ้องอีกดูแล้วดูอีกบางที <coughs> รายการซีดีตลกตลก ไปซื้อมาแล้วเนี่ยดูเป็นสิบสิบครั้งก็ยังดูอีก เราจะไม่พบ คนที่เขารู้คุณค่าของเวลา คนที่เขามีความเคร่งครัดอยู่กับหลักการของอัลลอฮ์เราจะไม่พบว่าคนเหล่านั้น หมกมุ่น นะครับจมปลักอยู่กับสิ่งที่ไร้สาระเหล่านั้น ผมเองเนี่ยพี่น้องเวลาไปบรรยายที่ไหนก็ตามแต่ บางทีไปถึงที่ที่เราจะบรรยายที่มัสยิดนั้นๆก่อนเวลาละหมาดหรือก่อนเวลามากๆเราก็จะนั่งพักแล้วก็บางทีก็มาเดินคุยกับคนนั้นคนนี้เพื่อสอบถามดูซิว่า สภาพแวดล้อมของคนที่นี่ พื้นเพของคนที่นี่เนี่ยเป็นอย่างไรทำมาหากินอะไร มาละหมาดมัสยิดกันมากไหมสนใจเรื่องศาสนามากไหมเราก็จะสอบถามไปเรื่อยๆเพื่อที่จะได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นเผื่อว่าในขณะที่สอนในขณะที่พูดจะได้เสริมสิ่งต่างๆเหล่านี้ ให้เกิดจิตสำนึกที่ดีแก่คนฟังได้ บางทีในขณะที่เดินดูรอบๆมัสยิดเนี่ยเห็นอิหม่ามกำลังนั่งเล่นหมากรุกเนี่ยโอ้โหรู้สึกท้อใจมาก นี่ขณะระดับอิหม่ามนั่งเล่นหมากรุกเนี่ยใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไร้สาระเนี่ย แม่ไม่รู้จะพูดยังไงพี่น้อง คณะกรรมการนั่งเชียงอยู่ข้างหลัง อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคอเตบนั่งโจ้หมากรุกกัน นี่คือความไร้สาระที่เราจำเป็นที่จะต้องตัดขาดออกไปจากชีวิต พี่น้อง บางคนก็อาจจะพูดว่าแหมอาจารย์พูดตรงนี้แล้วดูแล้วชีวิตของผู้ศรัทธานะมีแต่ความเคร่งเครียด มีแต่ความกดดันมีแต่ความเครียดนะ สิ่งไร้สาระก็ทำไม่ได้พี่น้อง พี่น้องต้องเข้าใจนะว่า สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วทำแล้วมันเกิดความเพลิดเพลินเนี่ยเยอะแยะไป ทำไมเราไม่ทำเยอะแยะไปที่ศาสนาอนุมัติให้ทำได้ อย่างผมที่ผมชอบอย่างหนึ่งเนี่ย เรื่องการปลูกต้นไม้ ที่บ้านเนี่ยปลูกต้นไม้ที่ว่างตรงไหนไม่ได้ ต้นไม้ในร่มเอามันมีที่อยู่ในโรงรถ ใช่ไหมที่ว่างอยู่เอาต้นไม้ในร่มมาปลูก ไอ้ที่เนี่ยบางทีโดนแดดอยู่ครึ่งวันอีกครึ่งวันไม่โดนแดดเอาไปหาต้นไม้มาปลูกตั้งตรงนั้นไปเลือกดูไอ้ชนิดที่มันอะไรนะโดนแดดได้หน่อยนึงแดดแบบโพเพโพเพ ไอ้ชนิดที่มันมีแดดจัดมากๆเอาไปหาต้นไม้มามาปลูก ชอบจริงๆเรื่องการปลูกต้นไม้ มันเพลิดเพลินมันมีความสุขมันสร้างความสุขให้แก่ชีวิต และมันเป็นประโยชน์ด้วย ไอ้สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วมันสร้างความเพลิดเพลินให้แก่ชีวิตเนี่ยมันมีมากมายแล้วก็ไม่เครียดอะไรเลยเนี่ยเยอะแยะไปพี่น้อง ทำไมเราไม่ทำ จัดบ้านเนี่ยก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งพี่น้อง จัดบ้านตกแต่งบ้าน นะครับผ้าม่านหาผ้าม่านมามาใส่แล้วก็มีอะไรล่ะมีแจกันมาซื้อดอกไม้พลาสติกอะไรมาก็ตามแต่มาจัดมาตั้งไอ้ตรงนี้มันเป็นฝุ่นก็เช็ดกวาดเพลิดเพลินแล้วก็มีความสุขพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหสบายทั้งตาสบายทั้งใจ เพลิดเพลินแล้วก็มีประโยชน์ด้วยไอ้สิ่งที่ทำให้เกิดความเพลิดเพลินทำให้เกิดความสุขและมีประโยชน์ด้วยเนี่ยมีหลายอย่างจริงๆพี่น้อง อ่านประวัติศาสตร์ของเหล่าบรรดาซอฮาบะห์โอ้โหเพลิดเพลิน และก็ได้ประโยชน์ด้วย บางคนเขาเขียนประวัติศาสตร์ของซอฮาบะห์แล้วเนี่ยเวลาเขียนจบแล้วก็มีข้อสรุปด้วยได้ทั้งประโยชน์ได้ทั้งความเพลิดเพลิน เยอะแยะไปหมดพี่น้อง นั่งดูรายการทีวีมุสลิมได้ทั้งประโยชน์ด้วยแล้วก็เพลิดเพลินด้วยช่วงตอบคำถามช่วงที่อาจารย์มาให้ความรู้ต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องเราควรอย่างยิ่งที่จะต้องคิด คิดให้มากๆพยายามหาสิ่งที่มันมันเป็นประโยชน์ด้วยแล้วก็มันไม่เครียดเอามาทำถือว่าเป็นงานอดิเรกหรือเป็นงานยามว่างที่เราทำก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ทำไมอ่ะพี่น้องฟังเพลงฟังทำไม นอกจากจะไม่เป็นประโยชน์นอกจากเป็นสิ่งไร้สาระแล้วยังเกิดโทษอีกต่างหาก จุดนี้ ดีเหมือนกันที่พูดมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยอยากจะบอกกับพี่น้องว่ามุสลิมปัจจุบันเนี่ย ไม่เพียงแต่จะทำในสิ่งที่ไร้สาระ ไม่เพียงแต่จะทำในสิ่งที่ไร้ประโยชน์เท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่ทำทำเนี่ยดูแล้วมันไม่เพียงแค่ไร้ประโยชน์มันไม่เพียงแค่ไร้สาระแต่มันเกิดโทษในภารกิจตรงนั้นด้วย นั่งดูวิดีโอ พระเอกนางเอกแต่งตัวยังไง เสร็จแล้วในวิดีโอนั้นในในซีดีภาพยนตร์ตรงนั้นมีเพลงเปิดด้วยเต้นกันอะไรกัน สิ่งเหล่านี้ ไร้สาระด้วยไร้ประโยชน์ด้วยและก็ยังเกิดโทษอีกต่างหาก นี่แหละ มันเป็นภารกิจที่ชัยฏอนหลอกล่อให้เราพยายามที่จะเกลือกลั้วอยู่กับสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วในที่สุดเราก็จะเพลิดเพลินและในที่สุดเวลาที่มีค่าแห่งชีวิตของเรา ก็จะถูกตัดออกไปจากชีวิตของเรา จนกระทั่งชีวิตของเราเนี่ยบางทีแต่ละวันเนี่ยนะพี่น้องคนบางคน ไม่ได้ทำอะไรเลยในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทำเอาละเรื่องละหมาดอาจจะละหมาดครบแต่ว่าหลังจากละหมาดไปแล้วเนี่ย กุรอานอย่างน้อยๆต้องอ่านทุกวัน ดูอายามเช้าดูอายามเย็น ต้องว่าทุกวันต้องกล่าวทุกวันขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์นี่ต้องสม่ำเสมอเลยนะขอทุกเวลาได้ยิ่งดีที่สุด สิ่งต่างๆเหล่านี้เราเคยคิดบ้างไหมที่จะนำตัวเองเข้าไปสู่การปฏิบัติ บางทีเนี่ย ช่วงกลางวันกลางวันเนี่ย กินข้าวเนี่ยพี่น้องผมเห็นว่าคนบางคนใช้เวลากินข้าวนานเหลือเกิน กินข้าวชามเดียวอ่ะพี่น้อง ใช้เวลาสี่สิบนาทีใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยอันนี้เกินไปพี่น้อง ไม่ได้หมายความว่าให้เรารีบกินนะเคี้ยวช้าๆนี่แหละแต่ว่ามันใช้เวลาเกินไปครึ่งชั่วโมงหรือสี่สิบนาที กินคำนึงคุยเรื่อยไป อย่างเนี้ยเป็นเรื่องที่ไม่ควรที่จะให้เกิดนิสัยแบบนี้ เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้ทำแบบนี้ไอ้กินแบบเออระเหยเนี่ยเป็นการกินของคนกาเฟร การกินของคนกาเฟรนั้นใช้เวลากินนานพอกินแล้วสาวว่าขยับแล้วพอจะใส่ได้อีกก็ใส่เต็มที่นบีบอกกินแบบกาเฟรเนี่ยนะมันใช้สามกระเพาะด้วยกัน กินใช้เวลานานมาก แต่กินสำหรับผู้ศรัทธาเนี่ยกระเพาะแบ่งเป็นสามส่วน อาหารหนึ่งส่วนน้ำหนึ่งส่วนแล้วก็ปล่อยว่างๆไว้อีกหนึ่งส่วน แล้วกินเนี่ยใช้เวลาไม่ต้องนานมากและบางคนเนี่ยตั้งแต่เที่ยงตรง สั่งอาหารห้านาทีได้แล้วนั่งตรงนั้นเรื่อยไปยันบ่ายโมง พอบ่ายโมงเพิ่งจะขึ้นไปละหมาดตรงนั้นเป็นการขาดทุนอย่างมากพี่น้องกินข้าวกินอาหารแบบนั้นแล้วก็คุยกับวงวงวงสำรับเนี่ยนะกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกันคุยกันคุยกันนะพี่น้องระวังให้ดีนะ ตรงนั้นเนี่ยนินทาลับหลังบารณาเลย นินทาลับหลังเกือบทั้งนั้นเลยพูดในเรื่องที่ไม่ดีทั้งนั้นพูดพาดพิงไปหาคนอื่นในทางที่ไม่ดีเกือบทั้งนั้นเลย ดังนั้นขอให้เราได้ตรวจสอบดูให้ดีนะวันนี้พูด ในสิ่งที่จะให้พี่น้องได้คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยทำอะไรบ้างที่เป็นประโยชน์แก่ชีวิตในแต่ละวัน ทำอะไรบ้างที่มันเป็นความสุขเป็นความเพลิดเพลินแล้วก็เกิดประโยชน์ด้วย ตรงนี้ขอให้พี่น้องได้คิดตรึกตรองเรื่องนี้ให้มากๆแล้วก็พยายามหาทางนะให้ชีวิตเนี่ยเกลือกกลั้วอยู่กับสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์อย่าให้ชีวิต มาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งไร้สาระและก็สิ่งที่ไร้ประโยชน์นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์